สาวก Aerox ยกทัพบุกสนามช้าง สร้างสีสันงาน ยามาฮ่า แชมเปี้ยนชิพ 2020 สุดคึกคัก ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ตอกย้ำความเป็นผู้นำ sport automatic อีกครั้ง โดยการนำสมาชิก Yamaha aerox 155 cc นับร้อยชีวิต มุ่งหน้าสู่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อร่วมชมการแข่งขันในงาน Yamaha Championship 2020 ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 โดยเปิดโอกาสให้ชาว Aerox ที่ร่วมเดินทางมานี้ ได้นำรถลงสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive บนสังเวียนที่ใช้ชิงชัยเกม MotoGP ในกิจกรรม Aerox Track Experience พร้อมเสริมทักษะการขับขี่จากนักแข่งชั้นนำซึ่งจะสามารถนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับการขับขี่ในชีวิตประจำวันบนท้องถนนได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง
กิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับยามาฮ่าในวันนี้นะคะ ก็คือเราได้มากันเป็นทีม แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ได้ลงสนาม เพื่อที่จะไปทดลองขับรถในสนามจริงค่ะ ได้มีส่วนร่วมในการทานอาหารด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ค่ะ
ครับแล้วก็ยังมีประสบการณ์อีกอย่างได้เรียนรู้การขับขี่รถในสนามครับเทคนิคการขับรถการเข้าโค้ง จังหวะการเบรกอะไรต่างๆครับก็ได้เรียนรู้และเอาไปปรับใช้ในการขับขี่ในชีวิตจริงได้ครับเราอยากฝากบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้มาครับวันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยครับประสบการณ์ที่ไม่เคยได้ครับไม่มีโอกาสครับหาโอกาสที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับในการที่จะได้มีโอกาสได้ขับขี่ในสนามแข่งระดับโลก เทคนิคการขับขี่จากนักแข่งระดับมืออาชีพนะครับ หาไม่ได้แล้วครับ
สำหรับผมผมไม่เคยไปออกทริปที่ไหนเลยทริปนี้เป็นทริปแรกผมรู้สึกประทับใจมากครับ พี่ๆสิบสีมาให้ความดูแลอย่างดีมากแล้วก็กิจกรรมสนุกมากเลยครับมาครั้งเนี้ยครับผมได้เจอเพื่อนๆหลายหลายคนเลยครับผมได้พูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจก็คือ Yamaha Aerox นะครับทุกคน ล้วนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับสนุกมากครับ
มีความรู้สึกที่ดีครับในการมาครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ก็ พี่ๆเขาก็ใจดีมากครับ ก็วันนี้ที่ได้เรียนจากพี่ๆนักแข่งนะครับ ก็ได้ความรู้มาเพิ่มครับ แล้วก็สามารถใช้บนท้องถนนได้ครับ ได้เรียนการเบรกครับอย่างแรกก็คือ เบรกยังไง ให้มันแบบอยู่กับที่ เข้าโค้งเข้าโค้งยังไงให้ smooth ให้ลื่น ให้ไม่ออกจากโค้งครับ
สำหรับสิ่งที่อยากพูดถึง Yamaha นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้งกิจกรรมค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่คอยสนับสนุน แล้วก็อยากให้มีกิจกรรมนี้อีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยทำให้เราได้มาเจอกัน สำหรับคนที่สนใจสิ่งเดียวกันนะครับ
เป็นคนซ้อนนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขมาก เราได้มิตรภาพใหม่ๆ แล้วก็เรารู้จักการขับขี่ระยะไกลจากเดิมนะคะ จากเราใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพอะเราอาจจะได้ขับขี่ระยะสั้น แต่ว่าเรามีการขับขี่จากโคราชมาบุรีรัมย์เรามีเทคนิคใหม่ๆ ที่เราได้เรียนรู้จากครูฝึก แล้วก็เพื่อนร่วมทริปด้วยค่ะ
ประทับใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ก็มีทั้งครูฝึกสอนการขับขี่ สอนการเข้าโค้ง สอนการเบรก อันนี้เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอน ได้ลงสนามจริง เป็นสนามระดับโลกครับ อันนี้ประทับใจที่สุดครับ ถ้ายามาฮ่าจัดงานอีกครั้ง ครั้งหน้าผมไม่พลาดแน่นอนครับ